โอ้ยังร้องอยู่สู้ๆนะ
เดี๋ยวให้กินขนม
เดี๋ยวหมอให้กินขนมนะแป้น <laughs> จบ
จริงนะ ตัวชอบกินน้ำเกลือ
สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาหนูแป้นของเราไป ทำแผลหน่อยพร้อมหรือยังลูกพร้อมยัง แป้น พร้อมแล้วเหรอมาเร็ว วันนี้เราก็จะพาหนูคุณซับเรานะครับไปทำล้างแผลกันหน่อยนะครับผมเมื่อเช้าเราก็ล้างไปหนึ่งรอบแล้วนะ อันนี้จะเป็นรอบที่สองนะครับ นี่ฮะ ไหวเปล่าสู้ๆไหมลูกฮะ มานี่มาแป้น มานี่มาเร็ว เฮีย นะเราพามาล้างแผลกันหน่อยนะลูกแป้นนะ ฮะเจ็บไหม เจ็บไหมเจ็บเปล่า สู้ๆนะ โอเคถ้าเรามาล้างแผลกันนะครับ แป้นแป้น แป้นจ๋า ทำอะไรนั่นน่ะ อ๋อ แน่ นี่นะครับเราจะมาล้างแผลตรงหน้างวงน้องตรงนี้นะครับผมนี่นะฉีกยาวเลย นะ สู้ๆนะแป้นนะสู้ๆเปล่า พร้อมยัง พร้อมยังลูกพร้อมยัง พร้อมนะสู้ๆนะ เออหันหน้านี้ดิพร้อมแล้วเดินหนีอ่ะโอ้เจ็บเปล่าเจ็บไหม อ่าสู้ๆนะไม่เจ็บนะหนูแป้นนะ จ้า อ่ะคุณหมอนะครับวันนี้คุณหมอ หมออายนะครับจะมาล้างแผลให้น้องคุณซับเรานะครับผมวันนี้ วันนี้เราก็จะเป็นตากล้องให้นะ ยอมให้ล้างวะเนี่ยยอมเปล่า ฮะยอมไหม ยอมให้ล้างดีๆนะ อืม มีแต่เสียงนะแต่ต้องยอมนะโอ้ดูดิ หวัดดียัง โอ้หวัดดี หวัดดีจะสวยแล้วขาอยู่ไหนอะ โอ้เดินหนีอีกละ มาเร็วมามา มานี่มาเร็ว ลง นี่ให้หมอล้างดีๆนะ
ใช่มีอะไรเลยแม่
ดูครับนี่แผลตรงหน้างวงนะครับผม ดูดีลูกดูดีหาวอืม
นิดนึงแป้นเจ็บนิดนึง
นิดหนึ่งนิดหนึ่งลูกโอ้โหดิ้นอีกละ นี่นี่อยู่นี่มาฝั่งนี้ฮะ แฟนอยู่ดีลูก
เจ็บนิดนึง
เจ็บนิดนึง โอ้ยังร้องอยู่สู้ๆนะ
เดี๋ยวให้กินขนม
เดี๋ยวหมอให้กินขนมนะแป้น <laughs> จบ อ๋อเนี่ยได้แล้วเห็นไหมแป๊บเดียวเองนะลูก นะดูดี อันนี้ล้างทำความสะอาดหน่อย
เป็นไง บางตัวชอบกินน้ำเกลือ
น้ำเกลือนะหมอเมื่อกี้นะ
ค่ะเป็นน้ำเกลือ
อ๋อ แป้นแป้นมานี่
พลิกมาแล้ว
หาหน้ามานี่ก่อนเร็ว อ่าเดียม เจ็บนิดเดียวเอง อยู่ดีนะ อืมจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว อืมรู้แล้วจะเสร็จแล้วมาฝั่งนี้ ใส่ยาแล้วแป๊บนึง เรียบร้อย ขอบคุณหมอด้วยขอบคุณหรือยังขอบคุณขาได้ด้วยสวย ขอบคุณด้วยจ้า ขอบคุณคุณหมอด้วย อ๋อรางวัลให้ห้าบาทคน
โดน
ห้าบาทเออนะขอบคุณหรือยังขอบคุณด้วย ขอบคุณจ้า
สวยกัน
โอ้ยังไม่ได้กินเลย
โอเค
ขอบคุณด้วยขอบคุณยังขอบคุณหมอยัง
จ้า
ขาขาขอบคุณที่สวยแล้วขาดิ ขอบคุณที่ดี อืมไปอีกทีนึงขอบคุณจ้าขอบคุณจ้ายัง
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะโอ้ไม่ไม่ดื้อละเก่งละอ่ะบน แป้นเราไม่ดื้อ นะไม่ดื้อเนาะ ยอมรักษาด้วยดี เดี๋ยวก็หาย หายเร็วๆ หายเร็วๆนะ หายเร็วๆนะ แป้นนะ โอ้ นี่ฮะใกล้หายแล้วนะครับ ใกล้หายแล้วหนูแป้นให้หายแล้ว ฮะ โอ้ นี่ครับนี่หมออายนะครับ มาล้างแผลให้หนูแป้นของเราวันนี้ วันนี้ตอนเย็นนะครับผม บรรยากาศ คำแสนอยู่ด้านล่างนะครับ หิวยายังหิวยัง หิวแล้วเหรอ อ่าหิวแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะพาน้องไปกินหญ้าต่อนะครับผม นะหนูแป้นมานี่ก่อนลูกมานี่ก่อนเอา มานี่ก่อนเร็วแม่ หิวยังหิวยัง หิวแล้วเหรอ โอ้โห อ่ะ อ่ะนี่มา ชูงวงสูง ชูงวง หิวแล้วบอกว่าหิวแล้วหิวยังหิวยัง หิวมากเลยเหรอ อ๋อบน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 อ๋อรู้ละรู้ละดูฟันเขาหน่อย อ่ะปากนี่นะ <laughs> โอ้โหนะครับโอเคนะครับเราก็จะไปพาน้องไปกินหญ้าต่อนะครับ โอเคครับวันนี้มารักษาน้องเองนะครับผมนะแผลก็เริ่มจะหายดีแล้ว นี่นะ โอ้ฉีกยาวเลยนะครับไปทำอะไรมาเหรอแป้น แป้นทำอะไรมา โอ้ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยบ๊ายบายนะลูกบ๊ายบายบ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย เอฟ ซี ด้วย อืม